หมูจะนุ่มอร่อยแค่คุณมีสิ่งนี้ ซึ่งแทบจะมีกันทุกบ้าน วิธีหมักหมูนุ่มสูตรไม่ใส่สารเสริมไม่ใส่ผงฟูไม่ใส่เบกกิ้งโซดา เคล็ดลับคืออะไรไว้รอดูค่ะ เพื่อไม่ให้พลาดเทคนิคและเคล็ดลับดีๆในคลิปถัดไป ฝากกด subscribe กดติดตาม อุ๋มอิ๋มอีสแฮปปี้ด้วยนะคะ ขั้นแรกค่ะเรามาหั่นหมูกันเลย เราจะหั่นตัดขวางตามแนวเส้นกล้ามเนื้อนะคะ วิธีนี้ก็จะเป็นพื้นฐานทำให้หมูนุ่มมากขึ้นค่ะ มาเตรียมเครื่องหมักกันค่ะ ใส่น้ำตาลมะพร้าวหรือน้ำตาลทรายก็ได้ค่ะ แล้วก็ใส่ซอสถั่วเหลืองลงไปนะคะ แล้วก็ตามด้วยน้ำมันหอยค่ะ เราจะใส่เครื่องปรุงไม่มากนะคะ เผื่อว่าเราจะเอาไปทำเมนูอื่นๆ หรือเอาไปผัดต่อค่ะ จากนั้นเราก็ขยำนะคะ ให้น้ำตาลมะพร้าวละลายค่ะ อิมเลือกใช้น้ำตาลมะพร้าวเพราะว่าจะได้รสหวานนวลๆนะคะ ไม่หวานมากแล้วก็เป็นน้ำตาลธรรมชาติ แต่ว่าถ้าเกิดว่าไม่มีสามารถใช้น้ำตาลทรายได้ค่ะ ให้ลดปริมาณลงนะ เดี๋ยวจะหวานเกินไป จากนั้นเราก็ใส่เนื้อหมูที่เราหั่นเตรียมเอาไว้แล้วลงไปเลยค่ะ เราจะค่อยๆนวดนะคะ ให้ทุกอย่างค่ะ ซึมเข้าไปในเนื้อหมูนะ เพื่อนๆสังเกตเห็นไหมคะ พอน้ำหมักซึมเข้าไปในเนื้อหมูเรียบร้อยแล้วนะคะ ก็จะแห้งแบบนี้ค่ะ เป็นอันใช้ได้ ต่อมานะคะ อิมจะใส่น้ำมันงาหรือว่าน้ำมันพืชก็ได้ค่ะ เพื่อช่วยทำให้เนื้อหมูนุ่มชุ่มฉ่ำแล้วก็นิ่มขึ้นค่ะ แล้วก็ตามด้วยพริกไทยขาวป่นนะคะ เพื่อช่วยเพิ่มความหอมของหมูหมักค่ะ และสิ่งที่เป็นเคล็ดลับที่จะช่วยทำให้หมูหมักนุ่มมากขึ้นก็คือ น้ำแข็งค่ะ ที่มีกันอยู่แทบทุกบ้านอยู่แล้วนะคะ น้ำแข็งจะช่วยไม่ให้ไขมันละลายไวจนเกินไป และรักษาอุณหภูมิในการหมักทำให้หมูนุ่มชุ่มชื้นมากขึ้นค่ะ ดังนั้นเราจะค่อยๆนวดน้ำแข็งให้ซึมเข้าไปกับเนื้อหมูนะคะ นวดไปเรื่อยๆจนกว่าน้ำแข็งจะละลายหมดค่ะ นวดแป๊บเดียวเท่านั้นเองค่ะ ใช้เวลาไม่นานทุกอย่างก็ซึมเข้าไปในเนื้อหมูเรียบร้อยแล้ว ต่อมานะคะ อิมจะใส่ไข่ไก่เพิ่มลงไปอีกหนึ่งฟองค่ะ เพื่อให้หมูหมักของเรานุ่มสุดๆไปเลยนะคะ สารในไข่ไก่ค่ะ จะเข้าไปช่วยทำปฏิกิริยาย่อยกับโปรตีนในเนื้อหมูทำให้เนื้อหมูนิ่มนุ่มมากขึ้นค่ะ แต่ว่าไม่มีความเปื่อยยุ่ยนะคะ ซึ่งจะเป็นข้อแตกต่าง ถ้าเกิดว่าเราใส่น้ำสับปะรดหรือว่ามะละกอดิบค่ะ ตัวนั้นจะทำให้เนื้อเปื่อยยุ่ยค่ะ เหมาะกับเนื้อวัวเนื้ออะไรที่มันเหนียวๆมากกว่านะ เราจะนวดสปาน้องหมูไปสักพักนะคะ จากนั้นอิ๋มจะใส่พริกไทยป่นหยาบลงไปอีกนิดหน่อยค่ะ เพื่อเพิ่มความหอมนะ แต่ว่าถ้าเกิดว่าใครไม่ชอบหรือว่าโอเคแล้วเท่านี้ก็ได้ค่ะ จากนั้นอิ๋มก็จะนวดผสมทุกอย่างให้เข้ากันดีอีกครั้งหนึ่งนะคะ จากนั้นเราก็เอาไปพักไว้ในตู้เย็นนะคะ ใช้เวลาประมาณอย่างน้อยๆค่ะ หนึ่งชั่วโมงเขาจะได้นุ่มดีนะ แค่นี้ก็เรียบร้อยแล้วค่ะ หมูนุ่มๆของเราหมูหมักนุ่มสูตรนี้นะคะ เป็นหมูหมักนุ่มสูตรธรรมชาติไม่ได้ใช้สารเสริมอะไรเพิ่มเลย เพื่อนๆสามารถเอาไปทำเมนูอื่นๆได้หลายอย่างเลยนะ เอาไปผัดผักก็ได้ ทำราดหน้าก็ได้ หรือจะเอาไปกินกับหมูกระทะก็ได้ค่ะ เพื่อนๆชอบทานหมูกระทะสูตรหมักหมูแบบไหนกันคะ เผื่อว่าจะได้ทำคลิปดีๆมาบอกกัน ถ้าเกิดว่าชอบคลิปนี้เทคนิคดีๆแบบนี้ฝากกดไลค์กดแชร์กด Subscribe อุ๋มอิ๋ม is Happy ด้วยนะคะ แล้วก็ฝากกดกระดิ่งกลุ้งกลิ้งกลุ้งกลิ้งด้วยค่ะ เพื่อที่จะได้แจ้งเตือนแล้วก็เจอกันใหม่ในคลิปหน้านะคะสำหรับวันนี้ขอตัวก่อนค่ะ บ๊ายบายเมียว ขอบคุณมากๆสำหรับการรับชมจนจบคลิปค่ะ ฝากกดไลค์เข้ามาคอมเมนต์พูดคุยกันได้ และกด Subscribe กันหน่อยนะ จะได้เจออุ๋มอิ๋มใหม่ในคลิปหน้าจ้า